อันนี้อยู่ บูธ ของกทมร้อยปีครับ โทษครับ อันนี้สมาคมแม่บ้านทหารตำรวจครับ ผู้ติดตามก็ ดูในคลิปไปก่อนครับใครจะมา อันนี้ศูนย์นานาการของลุมพินีครับ ไปบูธหน้าเลยครับ อันนี้อยู่บูธ องค์การ สงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ คนเยอะมาก มีกิจกรรมสอยดาวครับ มีมัดคอร์ดด้วยนะ ได้มอเตอร์ไซค์วันแรกได้มอเตอร์ไซค์เลยไหม
จักรยานก็มี
จักรยานก็มีจักรยานไฟฟ้าซะด้วย มีน้ำขายครับ มีน้ำขาย น้ำตาฮีโร่ขององค์การ ทหารผ่านศึก <laughs> ใครจะทิ้งขยะอยู่เลยองค์การทหารผ่านศึกมานะครับ แล้วก็ ถ้าท่านใดหิว เลยองค์การทหารผ่านศึกมาเลยบูธมานะครับเลยบูธของเขามา จะมี ร้านอาหารนะครับ เราไม่พาเข้าไปดูนะครับ คนเยอะมากเดี๋ยวเราจะเดินถนนหลักก่อน เราจะเดินถนนหลักก่อน ข้างขวาขายแตงโมครับ สี่สิบบาทเอง ถูกมาก นะครับ ร้านอาหารงานกาชาดร้อยปีครับ อ่ะ ซุ้มนี้นะครับอยู่ใกล้ บริจาคโลหิต ใครตั้งใจบริจาคโลหิตกลางวันไม่ได้มากลางคืนนี้ก็ได้นะครับ บริจาคโลหิต แล้วก็มีบัตร สลาก โอ้โทษครับ บัตรสลาก งานกาชาดร้อยปีนะครับ เห็นนี่เลย นะครับ ซื้อบัตรเท่ากับการให้ หมูยอครับ กี่นาทีแล้วสามนาทีโอเค
โอ้นี่เขาได้รางวัลจักรยานก็ขี่เลยเนี่ย
อ๋อ
ขายเลย
อย่างดีด้วย
จักรยานขี่ในงาน
ออกจริงออกจริง เอ้า ใครว่ารางวัลไม่ออกออกจริงนะครับจักรยานไปแล้วหนึ่งคัน เดี๋ยวพาไปดูแผนที่ ตอนนี้อยู่ใกล้ประตู ถนน อ่าถนนวิทยุครับฝั่งตึกอื้อจีเหลียง จะมีแผนที่งานอยู่นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูแผนที่ จะได้ไปกันถูก อันนี้แผนที่งานนะครับ อ่ะแปดถึงสิบแปด นะครับสิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม งานงานอะไรงานกาชาดร้อยปีนะครับ ประตูสี่นี่คือพระบรม ราชานุสรณ์นะครับรหก ที่เราเข้ามา ตอนนี้ เราอยู่จุดคัดกรองประตูที่สาม นะครับประตูที่สามอยู่ตรงนี้ อ่ะแล้วมีแผนที่แจงให้นั่น นะครับ
ผู้ชายพี่เขาบอกอยู่ประตูที่สาม
ครับทราบแล้ว
หันไปนี่นี่เขามี
แผนที่เขียนอยู่
นี่เขามีให้เลย
ใช่อ่ะเขามีให้เลยอ่ะโฆษณาซะหน่อย
นี่เขามีแผนที่ให้
ครับใครมาก็ดูตามคลิปนี้แล้วก็มาดูแผนที่
พี่คนนี้นี่
ครับใครสายตาไม่ดีมาดูแผนที่นี้ใหญ่นะครับเดินอ่านขยับเกือบทางพี่ก็ดูแผนที่หน่อย แล้วมี คิว อาร์ code นะครับ คิว อาร์ code อ่ะเดี๋ยวผม snap ไปให้ คิว อาร์ code
พี่คนนู้นแจกอ่ะ ถ่ายหน้า
โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินวนรอบนี้แหละจะเดินวนรอบนี้แหละนะครับ ไปเดี๋ยวเราตรงไปต่อ
แต่เด็กคนนี้แจกฟรี
โอเคคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสี่นาทีละ